ถ้าคุณกลับมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วต้องเจอศัตรูตัวเก่า
แกพร้อมจะปวดหลังแล้วใช่ไหมล่ะ
จะเอาหนังสือมาวาง องศาท่านั่งก็ผิดอยู่ดี จะใช้ที่รองก้นก็ไม่สบาย นั่งไปนานๆ มันก็อึดอัด
ผมขอแนะนำที่วาง Notebook ยี่ห้อ Easy Stand ที่วาง Notebook 3 in 1 สามารถใช้งานได้หลากหลาย
ไม่ว่าจะใช้วาง Notebook วาง iPad หรือใช้วางมือถือก็ได้ ช่วยปรับสรีระของคุณให้นั่งหลังตรงแก้ปัญหา office syndrome
หมดปัญหากับศัตรูตัวเก่าไปได้เลยครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะ Easy Stand
ที่วาง Notebook Easy Stand มาพร้อมกับกระเป๋าผ้า มีขนาดเล็กพกพาสะดวก การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดึง stand ออกมากาง stand ไปด้านข้าง และวาง Notebook ลงไป แค่นี้คุณก็มีที่วาง Notebook ไว้ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วครับ เมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังจะเห็นได้ว่า Easy Stand ช่วยปรับระดับสายตาทำให้นั่งหลังตรง แก้อาการปวดหลัง Easy Stand สามารถปรับการใช้งานได้ถึง 3 รูปแบบ ใช้วาง Notebook วาง iPad และวางมือถือก็ได้ครับ ตัว Easy Stand ทำมาจากเหล็กแข็งแรงและยางกันลื่น ช่วยให้รองรับน้ำหนักได้มากสูงสุดถึง 40 กิโลกรัมแข็งแรงทนทาน
สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่วาง Notebook 3 in 1 ยี่ห้อ Easy Stand ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 459 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน 2 วัน ส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ 7 Home Zen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ